ในส่วนที่มันแข็งๆแบบนี้เราก็ใช้การวนที่แบบสั้นๆนะคะ ดึงผิวขึ้นมาให้ตึงๆ แล้วก็ ตรงหางตรงเนี้ย เขาเป็นสีที่อัดแน่นนะคะ อัดแน่นและแข็ง เพราะฉะนั้นเราจะไป แกว่ง ยาวๆไม่ได้ค่ะแกว่งยาวๆอย่างนี้มันจะไม่ค่อยออก นะคะ ตรงนี้จุดหางที่ ตอนแรกคิดว่ามัน เป็นที่ยาชาเมื่องวดที่แล้วอะค่ะ แต่พอพี่แอนมาทำดูพี่แอนถึงรู้ว่า เป็นสีที่มันอัดแน่น เป็นสีนั่นแหละมันมีส่วนผสมของสกินกับสีเคมีผสมกันแล้วทีนี้ มันแข็ง เราจะแกว่ง ยาวๆไม่ได้ แกว่งยาวๆไม่ออก เพราะฉะนั้นพี่แอนจะมาแกว่งสั้นๆนะคะ ตรงจุดนี้นะ ทั้งตัด ทั้งแกว่งตัด แกว่งวน วนด้วย เนี่ย ที่เป็นบุดๆๆออกมาคือสีหมึกนะคะ ดึงผิวให้ตึง นิดนึง เนี่ยข้างล่างมีแต่สกินเลยค่ะ สกินเขาทำไว้ ล้อมกรอบคิ้วอะให้คิ้วมันดูเล็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาน่าจะทำคิ้วใหญ่มา ไม่ได้กดผิวนะคะ สามารถที่จะวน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 ได้ วนแล้วก็ทำเดินขวาง เช็ดดูผิวยังอยู่นะคะ ผิวยังอยู่ดี ไม่ได้กัดกินผิวนะคะ พี่แอนอาจจะแซะแซะเป็นทาง ไม่ได้ทำตรง ไม่ได้ทำเข็มตรงเท่าไหร่ ถ้าให้เพื่อนอยากให้เพื่อนเห็น แต่จริงๆแล้วควรจะเป็นเข็มตั้งตรงๆจะดีกว่า ผิวจะได้สวย ถ้าผิวตรงๆอ่ะ ผิวจะสวย ถ้าตั้งเข็มตั้งเครื่องตรงๆอะค่ะ นี่ขอบพี่แอนก็จะเดิน บางทีอาจจะไม่ใช่ว่าเดินหน้ากว้างอย่างเดียว อาจจะมีหน้า ทางตรงทางอะไรมั่ง เนื่องจากว่าเป็นเส้นขอบที่ชัด ทำไมต้องลบออกเยอะขนาดนี้ก็คือลูกค้า ไม่ต้องการทำมีคิ้วอีกแล้วนะคะ ก็เลยอาจจะดู ลบออกสักเกลี้ยงเลยดูสิ นะคะ ไซส์เล็กลงเล็กลงจากที่เมื่อก่อนใหญ่ๆแข็งๆเข้มๆนะคะ ขอให้ดึงผิวให้ตึง คลึงผิวให้ตึง เช็ดดู เห็นไหมว่าผิวยังดีนะคะ ผิวดีมากเลย นี่ก็จะเหลือแต่ขอบนะคะ